วัดวังเดือนห้า บ้านบุ่งคำ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยพระอาจารย์สมัยสุมังคโล ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ ขอเจริญพร เชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมปีที่ 4 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กำหนดการ 13 และ 14 มิถุนายน ลงทะเบียน 15 มิถุนายน ขอปริวาส 18 มิถุนายน ขอมานัต 24 มิถุนายน ออกอัพภาน และขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่ดี ป่าสัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระอาจารย์สมัยสุมังคโล 062-492-4742 ผู้ใจบุญที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 351-014-1512 ชื่อบัญชีพระสมัยแสงเนตร ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม ณ วัดวังเดือนห้า ในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่